สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่น คลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นของ Yashiyoda นะครับเป็นรุ่น S03 นะครับเป็นล้อขอบ 17 5 รู 114.3 นะครับล้อตัวนี้คุณสามารถใส่ได้กับรถ 5 รูมาตรฐานทั่วไปได้ทุกรุ่น นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้สเปคอะไร นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อเป็นโมเดลตัว S03 ที่ผมบอกนะเป็นล้อขอบ 17 7 นิ้วครึ่ง offset บวก 35 นะครับ 5 รู 114.3 แล้วก็ center bore 73.1 นะครับเป็นล้อ Yashiyoda นะเป็นล้อแท้นะครับตัวนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหาล้อแฟชั่นใส่รถที่แบรนด์ได้มาตรฐานนะครับ Yashiyoda เป็นหนึ่งในนั้น นะครับเพราะว่าแบรนด์นี้ผมเห็นมาเป็น10 ปีแล้วนะครับก็เป็นถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใช้ได้เพราะจากการดูเนื้องานนะครับสเปคที่บอกรายละเอียดทุกอย่างมีครบหมดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะตัวนี้ถ้าเบิกใหม่วงหนึ่งก็หลายพันนะครับผมส่งมาส่งต่อให้4วงราคาหลักพันเท่านั้น นะครับใส่รถ5รูมาตรฐานทั่วไปได้เลย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ